ไม้ดอกที่งดงามและมีกลิ่นหอม มีช่อแขนงห้อยตามซอกใบและปลายกิ่งนี้คือ Rangoon Creeper หรือ Chinese honey Suckle เป็นที่คุ้นตาเราเรียกกันว่าดอกเล็บมือนาง เป็นไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็งขนาดกลาง เลื้อยพาดพันไปกับต้นไม้อื่น แต่กิ่งก้านสาขาเป็นพุ่มหนาทึบ ยาวได้ ห้าถึงเจ็ด เมตร มีถิ่นกำเนิดในเอเชียเขตร้อนทั่วไป มีดอกสีชมพูถึงสีแดง ปลูก ดูแลง่าย ทนทานอยู่ได้หลายปี เป็นพืชสมุนไพร ราก ใบ เมล็ด มีสรรพคุณทางยา เมื่อนำไปผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ เช่นใช้เป็นยาถอนพิษ แก้สารพัด พิษสำแดง ของแสลง นิยมปลูกเป็นไม้ประดับไว้ตามรั้ว ซุ้มประตูบ้าน เพิ่มความมีสีสันและภูมิทัศน์ที่สวยงามได้โดดเด่นชวนมอง